สวัสดีจ้ามาดูอีกสูตร ล่างแม่นๆ ยังไม่เคยผิดนะคะ ยังแม่นอยู่ ไปดูดูคำเตือนกันก่อนคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลยจ้า ประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกหก เอา เลขที่ออกก็คือ สามสองศูนย์ แปดหนึ่งสอง สี่หก เราจะใช้ร้อยสีนะคะร้อยโคสี ก็คือ ศูนย์ห้าเจ็ด หลักสิบ เราก็มีคือ หลักสิบก็คือ ทำหลักสิบนะคะ ร้อยหนึ่งครั้ง สิบบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง ร้อยสี่หนึ่งครั้ง นี่นะคะ แล้วเราจะใช้หลัก สิบบน ห้าครั้งสอง สาม สี่ ห้าครั้งนะคะ บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับ x สามสอง บวกหนึ่ง คงที่ เรามาทำพิธีกันเลย <laughs> แปดหนึ่ง หกศูนย์ จะได้ไปที่ห้า แปดและเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า บวกหนึ่งคงที่นะคะ ต่อมาหลัก หน่วยล่าง หน่วยล่างมัน <laughs> หน่วยล่างมันมีศูนย์ มีแปดศูนย์สองก็มีอีกนะสูตรหนึ่งมันไม่ตรงกันเลยงวดนี้หน่วยล่าง แต่ล่างที่เราเด่นที่สุดก็คือหกเจ็ดเก้าชอบล่างไม่เคยผิด เป็นปีแล้วยังไม่เคยผิดตัวนี้ แต่ที่ลงคลิปที่ที่แล้ว ก็คือ หนึ่งห้า ห้า บวกหนึ่ง หนึ่งห้าครั้งได้ห้าบวกหนึ่งนะคะคงที่ ก็มาที่หก หกบวกสามเป็นเก้า หกบวกสองเป็นหนึ่ง จับคู่ก็คือล่าง ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ทำตามสูตรมันนะคะ หกหก หกเก้า หกหนึ่ง เข้ามาที่หกหกนะคะ เลขที่ออกก็คือหกหก ต่อไปต่อไป <laughs> มองเห็นไหมคะมันมันสูงไปก็ไม่เห็น ถ้าลงต่ำไปก็มองไม่เห็น ถ้าขยายขึ้นมันก็จะไม่เห็น ก็ดีเนาะ ต่อมาก็คือ เราจะใช้หลักร้อย ร้อย บน บวกสิบบน บวกนร หน่วยล่าง ร้อยสี ก็คือ สองศูนย์ หกหก แล้วก็หน่วยบวกห้า ก็คือห้า หน่วยบวกห้าก็คือห้าไม่ได้คูณถ้าคูณมันก็เป็นศูนย์ ห้าบวกหนึ่ง เข้ามาตัวเก่าตัวเดิมกันอีก หก เป็นสิบสองบวกสองเป็นสี่ หลักสิบเป็นสี่ห้า ว่าเราบวกหนึ่งถ้าบวกสี่ก็เป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองก็เป็นหนึ่ง ตัวเดียวกันอีก เอ้ามันแม่นปะวะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะศูนย์บวก ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์วะ มันคือได้ศูนย์วะ ศูนย์บวกกันห้าครั้งก็ได้ศูนย์แม่น โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์ มันก็ได้ไปที่หนึ่ง สี่หก อืมได้คิดแห้งวะ แห้งแล้ว ซื้อใหม่แล้ว ขาออกเลยเนาะ ไม่เอา ก็คือ สี่หนึ่ง <laughs> ห้าคูณศูนย์นั่นแหละก็ได้ศูนย์เนาะนึกว่าบวกกัน ศูนย์บวกห้าเป็นสิบ ศูนย์บวกห้าเป็นสิบ สี่ หนึ่ง สี่สี่ สี่หก ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก เลขที่ออกไปก็คือสี่สี่ ขนาดบรรทัดได้นี่ <laughs> ขนาดไม้บรรทัดขีดได้นี่ ต่อมาหลักร้อยคือสี่ สิบคือสี่ หน่วยล่างก็คือสี่ ร้อยสุดท้ายก็คือเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดนี่ก็คือสอง นี่นะคะ สี่สี่สี่อีก สอง หนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้า บวก ห้าสี่ยี่สิบมันก็ศูนย์ตัว หนึ่ง <laughs> สมองเบลอไม่ได้นอนทั้งคืน ดูลิเกมา สี่เป็นแปดเป็นสิบเป็นสี่สิบ สี่สามสิบสองบวกสองเป็นสี่เท่ากับสี่ เอ้า มาแต่ตัวเก้าอ่ะสี่ห้าอีก ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรมากจับขึ้นมาทำเลยโอ้ สี่บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งได้สี่ได้หกเอ้ย <laughs> บ่เห็นว่าค่ะลืมตัวนี้ นี่นะคะจับประมาณนี้ เราจับคู่ก็คือสี่ หนึ่ง สี่สี่อีกไหม สี่หก ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก จะพูดให้ฟังนะคะเพราะว่าถ้าเลข แสนออกเก้า มันจะมาที่หกล่างประจำนะคะ พูดพูดพูดให้ฟังก่อน นี่นี้นะคะงวดนี้มันออกเก้า แสนออกเก้านะคะมันออกหกห้า แสนออกเก้ามันมาออกหกสอง แสนออกเก้าแสนออกเก้าหลักแสนออกเก้ามาออกหกมาออกสี่หก งวดนี้ก็แสนออกเก้ามันก็จะออกสี่หกอีกไหม <laughs> มันจะออกสี่หกหรือหกสี่ไม่รู้เนาะ เพราะว่าสีเป็นหลักสิบมันเด่นหลักสิบมาก หก เอาไว้ดูด้วยค่ะเอาไว้ถ้าคิดดู ถ้าจำไว้ถ้าแสนออกเก้าทีไรหกต้องติดไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งไม่หลักสิบก็หลักหน่วย นะคะ <laughs> ชอบตัวนี้นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะว่าแต่ก่อนนั้นชอบสี่เก้า ไม่ใช่สังเกตดูแล้วมันมา ถ้าแสนออกเก้ามันจะมาหกทุกครั้งค่ะ โอ้ย เวลาหมดแล้ว เอาแค่นี้แหละ ว่าจะทำสูตรโออ่างสระโอใส่ เอาลองจักหน่อยเนาะ เลขที่ออกก็คือ หกกับสี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ มี สี่หก สี่หก สี่เก้า สี่สาม สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า สี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง เอาหมดเลย สี่สาม นี่นะคะ แต่มาชนเลขของเราคือสี่หก สี่หก ขีดวงไว้แล้ว <laughs> โซนที่สี่หกด้วยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน สูตรนี้มันก็มาเข้าสี่หก ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า